ชาวเยาวรุ่นทุกคนนะครับ วันนี้เราจะกลับมากับการเป็นยูทูบเบอร์แต่วันนี้เราจะทำเป็น vlog ที่เราจะไปฉีดไฟเซอร์นะครับ มีคิวไปฉีดบ่ายโมงที่เซ็นทรัลเจเนอรัลตอนนี้ก็ประมาณ8โมงกว่า แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวอาการให้ดูว่าพอฉีดแล้วเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่าต้องเว้นไว้1อาทิตย์ถึงจะออกกำลังกายได้แล้วตอนนี้อ้วนมากเลยตายแล้ว ฉีดเข็มเดียวก่อนเด้อผู้ชายมันต้องระวังผู้หญิงฉีด2เข็ม very good ตอนนี้นะครับเราได้ฉีดวัคซีนไปแล้วประมาณ 2 ชั่วโมงเกือบ3 ชั่วโมง ก็ยังไม่รู้สึกอะไรมีแค่ อาการตึงแขนแล้วก็ ปวดหัวนิดหน่อย เดี๋ยวจะให้ดู นี่ไฟเซอร์นะฮะ แต่ว่านี่คือเข็มแรกจริงๆผู้ชาย ตอนแรกที่รู้ข่าวมาเขาบอกว่าให้ฉีดเข็มเดียว แต่คือเขาบอกว่าถ้าอายุ 16 ขึ้นไปให้ฉีด2เข็ม ซึ่งตอนเนี้ยเรา 16 กว่าๆแล้วก็ได้ฉีด2เข็ม ส่วนคน 15 ลงไปก็ได้ฉีด1เข็ม ก็คือตอนไปฉีดเนี่ยก็ตื่นเต้นมากแต่จะมีอินเสิร์ตคลิป
นิดนึงนะครับ
ครับ
อาจจะตึงๆนิดนึงตอนโดนยานะครับ กลับบ้านไปมีไข้ปวดแขนกินพาราได้นะครับ
ครับ
งดออกกำลังกาย2 อาทิตย์หลังฉีดนะครับ
ครับผม
เอ
ไม่เจ็บเลยครับ
อ่าโอเคไม่เจ็บเลยนิดเดียวนั่งด้านในเลยค่ะ
นะครับ แล้วคือตอนถ่ายอ่ะ ถืองี้กล้องถืองี้ถือกล้องงี้ นี่ถืองี้นะ พอถ่ายกลับหัวกูงงกลับหัวเฉย แล้วหมอไม่ใช่หมอพยาบาลมือเบามาก คือแบบ ไม่เจ็บเลยคือตอนเด็กๆเคยฉีดวัคซีน แล้วก็เคยเกร็งตรงนี้ก็ปวดทั้งวันเลยตั้งแต่เด็กๆแต่หมอบอกว่า ไม่ใช่หมอพยาบาลพูดผิดอีกแล้วเขาบอกว่าไม่ต้องเกร็งก็ ฉีดก็ฉีดปกติ ก็คือวันนี้ก็ผ่านไปด้วยดีกับการฉีดเข็ม1แล้วก็มีใบฉีด เข็ม2วันที่5พฤศจิกา ตอนนั้นก็น่าจะเปิดเทอมแล้วเราจะได้ไปเรียนที่โรงเรียนแล้ว ตอนนี้ถ้าฉีด2เข็มเราก็จะสบายใจเปาะหนึ่งก็จะไปเที่ยวไปเลยได้อย่างสบายใจแล้ว แต่ว่าตอนที่ฉีดเนี่ยนะครับเขาจะมีให้พัก ดูอาการประมาณ30นาที แล้วที่งงคือผมได้คิว24แต่เพื่อนคิว1 2 3 4ก่อนผมแม่งยังไม่ได้ออกเลย คือเขาจะมีใบที่มันบัตรประชาชนที่เรายื่นให้คน จะฉีดอะนะเจ็บนะกดทำไมวะ เสร็จปุ๊บเขาจะผ่านไป30นาทีเขาจะไม่เรียกน้อง A นะคะเราก็ไปเอาแล้วก็กลับบ้านได้แต่คือผมออกก่อนคนคิวแรกๆก็งงมาก แล้วก็คือที่ผมไปฉีดอ่ะคือโรงพยาบาลเซ็นทรัลเจเนอรัล แล้วเขาไม่เรียงตามห้องนะครับเรียงตามคิวใครไปก่อนคิว1คิว2คิว3คิว4อย่างเงี้ย แล้วก็สนุกมากกับการฉีดวัคซีนก็ มีเท่านี้แหละ vlog เด็กหัด vlog วันนี้นะก็อย่าลืมนะครับถ้าใครดูแล้ว ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยเพราะว่าเราเป็น คนหัดทำยูทูบเบอร์นะครับ ถ้าชอบก็ติดตามกันได้แล้วก็คลิปหน้ามาเจอกันไปเว้ย